มันจะหาเรื่องอะไรเราดู
หาเรื่องอะไรเนี่ยผมมาบอกคุณคุณ
อะไร ไอ้แล้วแล้วมาถามมึงถามชาวบ้านมึงบอกว่าคือเขามีปัญหาใช่ไหม
ดื่มเหล้า ผมแจ้งเสียงดังแต่คุณมาดื่มเหล้าคุณเข้าใจไหมเนี่ย
แล้วแล้วพอ อ่าบอกมาดิใครแจ้งใครแจ้งชาวบ้านเขาไม่เคยมีปัญหาเลย
คุณเข้าใจไหมเนี่ยฮะคุณแจ้งไหมคุณดื่มเหล้า
อ่า ทุกวันเนี่ยคือมึงจะบอกว่ากูมีปัญหา
คุณดื่ม คุณดื่มสุราใน
สังคมใช่ไหม มึงจะบอกว่ากูมีปัญหากับสังคมใช่ไหม มึงมึงไปถามสังคมเขาดิว่าคือตอนนี้เขามีปัญหาใครมึงไปจับเขาไหม
เขามีปัญหากับตำรวจกันทั้งนั้นแหละ
ใครตอนนี้เขามีปัญหาใครมึงทำงานตรงนั้นบ้างไหม ฮะ มึงทำงานตรงนั้นไหมมึงทำงานฮะมึงทำหน้าที่มึงจริงไหม ฮะ
เอาเป็นว่าพวกพี่ชื่ออะไรกันดีกว่าที่จะมาแจ้งพวกเราอะ
เอาเอาเอาดูบัตรมึง
ไม่
นี่เด็
อยากอยากดูบัตรพวกพี่ก่อน
อ่า อืม มึงมึงมึงไม่ได้มึงดูแบบดูด้วยสายตามึงกูกูกลัวมึงไหมเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย
แมสก็ไม่ใส่
อ่า
แม่แล้วใส่แล้วไงอะเพราะว่าพวกโควิดอะมันแพร่จากพวกพวกเราที่ไหน
ว่า
มันแพร่จากพวกโอ้ยรอบเมืองกันทั้งนั้นอะ
ก็ที่มันแพร่ตอนแรกที่มันทำให้ประเทศนี้แบบ
มันใช่หน้าที่พวกพี่ที่ไหนที่ต้องมาทำอย่างเงี้ย
อ่ามึงไม่เคยทำหน้าที่มึงคนที่มันมีปัญหาประเทศนี้จริงๆมึงไม่เคยทำและพวกกูเนี่ยมามามาปลดปล่อยมาอะไรกันเนี่ยนะ คือทุกคนจะเป็นบ้ากันอยู่แล้วประเทศนี้ทุกคนจะเป็นบ้าทุกคนจะคลั่งกันอยู่แล้ว เอาไหม อันนี้คือเป็นวิธีการเยียวยา แล้วกูไม่มีปัญหาใครเลย เนี่ย เยียวยา ใช่ไหม
แล้วพวกพี่มากีดกั้นอิสรภาพพวกเรากันทำไม
ไปเรียกเขามาดิไปแจ้งใครมีปัญหามีแต่มึงอ่ะ ฮะมีแต่นายมึงอ่ะควยบอกนายมึงด้วย
ทุกวันนี้คนในประเทศเขาเครียดกันหมดแล้ว